ในเรื่องนอนหลับได้ดีนะ
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปแคลเซียมดีลีทแคลเซียมดีลีทเนี่ยตัวนี้จะทำเป็นผงจะมีของแคลเซียมผู้ใหญ่อีกอันหนึ่งตรงโน้นนะคะ
แคลเซียมดี ค่ะ
อันนี้เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่อัดเม็ดนะฮะเอาผงก่อน
อ๋อ
แคลเซียมที่อัดมาเป็นผงหนึ่งซองเนี่ยในในกล่องหนึ่งจะมีสามสิบซอง
ค่ะ
นะต่อหนึ่งซองเนี่ยจะมีปริมาณแคลเซียมที่ร่างกายต้องการอยู่ประมาณแปดร้อยมิลลิกรัมต่อหนึ่งซองนะคะ
อืมต่อหนึ่งซองเลยเหรอคะ
อ่าอันนี้จะมีสามสิบซองกินได้เดือนหนึ่งนะคะถามว่าตามค่ามาตรฐาน อาร์ ดี ไอ ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ค่ะ
อย่างเด็กที่อายุหกขวบหนึ่งถึงสามขวบเนี่ยก็ต้องได้รับแคลเซียมแล้วต่อวันประประมาณห้าร้อยมิลลิกรัมต่อหนึ่งซองเอ้ต่อหนึ่งวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหกขวบขึ้นไปก็หกร้อยถึงแปดร้อย
ก็แปลว่า
แต่ถ้าอย่างพี่นัทขึ้นไปเนี่ยถึงวัยชราเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย มิลลิกรัม
อันนี้คือน้อง
ต่อหนึ่งซอง
น้องอ้ำคือลูกค้าคนหนึ่งเหรอคะที่เขาดื่มอยู่แล้ว
ค่ะ เเดี๋ยวจะพูดคู่กันนะคะของน้องอ้ำเนี่ยเขาจะเป็นเด็กพิเศษนะแต่ตัวนี้แคลเซียมเนี่ยเน้นถ้าใครอยากให้ลูกฉลาดคนที่อยากให้ลูกแข็งแรงแข็งแรงก่อนกระดูกแข็งแรงถึงให้ดื่มนมใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
ตัวนี้หนึ่งซองเนี่ยเท่ากับดื่มนมประมาณสี่สิบกล่อง
อู้สี่สิบกล่องกล่องกล่อง
ถึงจะได้ประมาณแปดร้อยมิลลิกรัม
โอ้โห
นะคะ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ งั้นก็แปลว่าถ้าเกิดอยากจะให้เอ่อสินค้าสงสัยโอ้โหมีลูกค้าโทรมา
สวัสดีค่ะขอโทษนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันนะตอนนี้
ก็ใครจะให้สินค้าตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับเด็กที่กำลังจะโตที่ต้องการแคลเซียมสูงๆเนี่ยตัวนี้เลยหนึ่งซอง
ค่ะ คือพี่นัทเคยไปเทศกับน้องที่โรงเรียนศรีสุวิทย์อยู่ที่โรงโป๊ะนะคะช่วงปิดเทอมย่อยสองเดือน
ค่ะ ค่ะ
สูงขึ้นมาประมาณเกือบสิบเซน
หุยสูงขึ้นเกือบสิบเซนเลยเหรอคะ
ค่ะแต่จริงๆตัวนี้ตัวนี้ได้ผลจริงๆนะคะเพราะเพราะของเราเนี่ยเอ่อเขาบอกว่าแคลเซียมเนี่ยจะดูดซึมได้ดีก็ต้องมีแมกนีเซียมกับวิตามินดี
เหมาะสำหรับเด็กกำลังโต ค่ะ
ซึ่งท่านเภสัชกรของเราคุณธัญเทพผู้ประเสริฐศักดิ์เนี่ย
ค่ะ
ท่านรู้ในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็คือเอาแมกแคลเซียมเออแมกนีเซียมกับวิตามินดีรวมลงไปในแคลเซียมเราด้วยเพราะฉะนั้นน่ะพอเราทานเด็กทานเข้าไปหรือผู้ใหญ่เราผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ
ผู้ใหญ่ทานได้เราจะได้ผลยังไงคะ
มันจะดูดซึมแคลเซียมเข้าไปสู่กระดูกโดยตรงมันจะป้องกันภาวะกระดูกพรุนหรือว่าคนไหนที่กระดูกบางนะ
อ๋อป้องกันกระดูกพรุน ค่ะ
มันก็จะไปเพิ่มมวลกระดูก
ก็แปลว่าคนที่กระดูกพรุนอยู่แล้วทานอันนี้ไม่ดีหรือว่าทานได้
นะคะให้กระดูกแข็งแรง ทานทานดีค่ะทานแล้วดี
อ๋อ ทานแล้วดีใช่ไหมคะ
นะจะทำให้กระดูกแข็งแรงยิ่งขึ้น
เพราะตอนนี้ คนไทยนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยมีพบประสบปัญหากับโรคกระดูกพรุนอย่างมาก
ค่ะก็คือตัวนี้ตัวนี้นะแคลซิเพกพัทตัวนี้เป็นของผู้ใหญ่ ที่เป็นเม็ดนะแต่ในหนึ่งเม็ดเนี่ยจะมีปริมาณแคลเซียมหกร้อยมิลลิกรัมแต่ไม่เท่าตัวนี้น้อยกว่าเหตุผลที่ทำได้น้อยกว่าคือถ้าเยอะกว่านั้นเม็ดมันจะใหญ่มากเราจะกลืนลำบากค่ะตัวนี้นอกจากแคลเซียมแล้วของเราในนี้จะมีวิตามิน
อืม ค่ะ น้อยกว่าอันนี้ กลืนไม่ได้
บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง ด้วย
โอ้ยดีจัง
จะช่วยในเรื่องผมขนเล็บ
ประสาท ผมขนเล็บ
แข็งแรงคนไหนที่เล็บเปราะ
ผมที่ ผมเปลอกขาดง่ายหลุดร่วง
ใช่ตัวนี้จะช่วยได้แล้วก็คนไหนที่เสี่ยงต่อภาวะการที่มีมีเหมือนกับว่าตั้งท้องจะช่วยไม่ให้แท้งได้ด้วยนะภาวะตรงนั้นด้วยเพราะว่ามีนะมีส่วนผสมของหลายๆตัวนะคะในตัวนี้แต่ที่เห็นผลชัดเจนเลยนะคะเรื่องกระดูกเนี่ยชัดเจนมากแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยของเรา
อ๋อช่วยคนที่ท้องอ่อนๆค่ะ เท่าไหร่คะพี่
นะคะกล่องหนึ่งราคาสมาชิกอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบ
โห
คือจะบอกบอกแล้วว่าคือของเราเนี่ยมีโรงงานผลิตเอง
ค่ะ
ท่านเภสัชกรธัญเทพนะก็เป็นเภสัชกรที่รู้เรื่องอยู่เบื้องหลังเครือข่ายมาประมาณยี่สิบ ยี่สิบปีแล้วเพราะฉะนั้นท่านจะรู้ในส่วนผสมพวกนี้
อืม ค่ะ สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาท
และ
ซึ่งคุ้มมากๆกับการที่เราจะไปตัวนี้มันจะมีอยู่เคยมีนะฮะบริษัทอื่นที่เคยทำตัวพวกนี้แล้ว
ค่ะ
สั่งที่บริษัทเราแต่
แต่เอาไป rebrand ใช่ไหมคะ
ขายประมาณกล่องเหมือนกันเลย
ค่ะ
เก้าร้อยกว่าบาท
ใครอยากซื้อราคาถูกต้องรถต้องสมัครสมาชิก
นะคะ แล้วไม่ถูกอย่างเดียวด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ของเราวันมอไลฟ์เนี่ยสมัครสมาชิกฟรี
ฟรีด้วยไม่เสียตังค์เหรอ
ฟรีค่าสมัครไม่เสียตังค์อะค่ะ
แล้วได้อะไรบ้างคะพอสมัครแล้ว
นะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูในแผนการตลาดนะคะ
อ่า และสินค้าตัวนี้อะคะ
แล้วตัวนี้นะคะใครที่อยากให้ลูกฉลาดนะคะ
เฉพาะเด็กเหรอคะหนูว่าอยากจะฉลาด
คน ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะผู้ใหญ่ก็ทานได้นะแต่อันนี้คือถ้าลูกเรานะคะมันจะมีอยู่สองตัวที่เป็นกลุ่มของของเด็กนะคะโดยตรงก็คือตัวแคลเซียมอยากให้ลูกสูงพ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกสูงและฉลาด
ค่ะ อายุถึงเท่าไหร่ถึงจะทานได้คะตัวแคลเซียมตัวเนี้ย
ค่ะ คือแคลเซียมตัวนี้นะถ้าจริงๆแล้วนะถ้าเขาเขาเขาทานได้เนี่ยก็คือกรอกปากได้เลยนะขวบสองขวบก็ทานได้
อืม อ๋อขวบสองขวบแล้วสูงสุดของเด็กอายุเท่าไหร่คะถึงจะ
นะคะ สูงสุดจริงๆแล้วมันจะมีตั้งแต่หกขวบขึ้นไปก็ทานของผู้ใหญ่ได้แล้วอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะมันจะทานได้เรื่อยๆนะคะจริงๆอันนี้ผู้ใหญ่ก็ทานได้แต่ที่เขาทำเป็นผงก็เพื่อสะดวกในการเด็ก
การดื่มเด็กดื่มและตัว
ค่ะ ค่ะเป็นเป็นผงกรอกปากอร่อยมากจะเป็นออกไว้หวานหวานเปรี้ยวๆ
อ่าค่ะ
แล้วตัว ดี เอช เอ เนี่ยจะเป็นตัวที่น้ำมันปลานะคะ
อ๋อช่วยเรื่องความฉลาดใช่
อ่าช่วยเรื่องความฉลาดเฉลียวนะคะตัวนี้นอกจากเด็กที่หมายถึงว่าเด็กนักเรียนเหมาะสำหรับเด็กลูกเราเนี่ยที่กำลังเจริญเติบโตที่กำลังเรียนคือคนไหนที่มีช้าหมายถึงว่าเรียนอ่อน
ที่กำลังเรียนหนังสือ การรับรู้ช้า
การ ความจำไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้นะตัวนี้จะไปช่วยได้มากเลย
โอ้ย ให้อย่างหนูอะความจำเสื่อม
แล้ว แล้วที่ช่วยได้อีกอันหนึ่งก็คือเด็กพิเศษ นะคะเด็ก
อ๋อออทิสติกอะเหรอคะ
อย่างเหมือนน้องคนเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
ที่ที่ให้ดูน้องอ้ำเมื่อกี้
ค่ะ
อันนั้นเขาจะเป็นดาวดาวซินโดรม
ดาวน์ซินโดรมอืม
ค่ะ เอ่อตอนนั้นน่ะที่เขามาเจอตัวนี้เขาเข้าโรงพยาบาลนะแม่เขาดูแลดีมากนะคะ ก็หมดเดือนละสี่หมื่น
อ๋อน้องคนนี้นี่เองที่เป็นดาวน์ซินโดรมแต่เขาดูสดใสไม่เหมือนจะเป็นดาวน์ซินโดรมเลยนะ
ต่อเดือน ค่าตัวนี้ค่ะ คือตอนตอนที่พี่นัทไปเจอน้ำไหลก็ไหลยืด
เหรอคะ
นะคะคือฉี่เนี่ยอยากจะฉี่ตรงไหนฉี่เลย
อ๋อ
คือคือคือ ถ้าคนที่มีลูกแบบนี้เขาจะเข้าใจ
ค่ะ
นะคะว่าอารมณ์ของเขาจะแปรปรวนมาก ตอนนั้นน่ะเขามาเจอของเราเนี่ยตอนนั้นที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลของเขาอยู่ที่กรุงเทพพัทยานะคุณหมอ
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอมาทานตัวนี้ไปประมาณห้าเดือน นะ
เห็นผลเลย
ก็จากหกสิบเหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์จะเท่ากับเด็กปกติ
หายไปเลยเหรอคะ
ค่ะ จะช่วยได้ช่วยได้ดีมากๆ